น้องปิ๊กเล่นอะไรอยู่เหรอครับ
เล่นรถอยู่ครับ
กินขนมไหม
กินครับครับ
เดี๋ยวพี่แบ่งให้นะ
ซาลาเปาหมูไม้กรอบ
Okay.
น้องก็อยากกินอันนี้
ขอเล่นรถบ้างได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
โอเคครับ เอามาทำไมเนี่ย
เอาไหม
ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงแบ่งรถพี่ให้พี่เล่นได้ไหม
ได้
แต่มันมีแค่คันเดียวน่ะ
เราซื้ออีกไหม
โอเคเดี๋ยวพี่เอาสั่งให้ แบบนี้ไหม
เอา
โอเคเดี๋ยวพี่โทรสั่งฮัลโหลค่ะมาส่งของที่สั่งเลยค่ะโอเคครับโอเค อ้าวมาส่งแล้ว
อ้าวมาส่งแล้ว
มาส่งแล้วออกแล้วด้วย
ยกเลย
ชื่อ
หนักมากเลยนะ
มาได้แล้วครับ ว้าว
เป็นกล่องนี้ว้าวใหญ่มาก
ว้าวใหญ่มาก
ว้าว
แกะเลย
แกะเลย แกะตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ดึงก่อนออก เรามาแกะกันเลยนะน้องโก้นะ
แกะครับ
แกะเลย
แล้วก็แกะฝั่งนี้
ระวังมันแตกด้วยนะระวังพังด้วย นี่คือรถมือสองจากญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน
นี่รถกระเช้า
นี่รถกระเช้านี่รถอะไรครับ
อันนี้รถปูน
นี่ล่ะ
Okay.
ได้
นี่ล่ะ
อันนี้รถขน รถ
นี่ล่ะ
อันนี้รถกล่องแต่ว่าเปิดตรงนี้ได้
เป็นรถส่งของใช่ไหม
ใช่
รถตู้ส่งของ
รถตู้ส่งของ
นี่เปิดได้แล้ว เปิดได้สองด้านเลยนี่
นี่
อ้าวเปิดได้ด้วยเหรอ ด้านหลังก็เปิดได้ มาดูคันนี้กัน คันนี้
เปิดตรงไหนเนี่ย
คันนี้ไม่รู้เปิดได้หรือเปล่า
ที่จริงคันนี้มันเปิดได้อยู่แต่ว่าเปิดตรงไหนไม่รู้ นี่ไง
นี่ไง ลงแล้วก็ให้รถขึ้นได้ใช่ไหมครับ
ใช่
มาดูคันรถปูนกัน รถปูนก็จะหมุนได้แต่ว่าตรงนี้หมุนได้ไหมครับดูสิ หมุนไม่ได้ มาดูรถกระเช้ากันครับ
นี่
รถกระเช้าเลื่อนกระเช้าได้ใช่ไหมครับ แล้วก็
ตรงนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน สีแดงรถกระเช้าไว้ช่วยคน
เก็บนี่
นี่รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลย
อีสุ
โอเค
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย สวยมาก
พี่ชอบรถของ